คอลเลกชันใหม่เลยเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะก็คอลเลกชันใหม่ของ Uniqlo นะคะ ในซีซั่นนี้เขาจะเน้นไปที่ความนุ่ม ความอุ่นของ Fluffy Fleece Jacket นะคะ Uniqlo Fleece Jacket ซึ่งตัวนี้นะคะ ย่ารู้สึกว่ามันว้าวมาก ๆ เพราะว่าตัว Fleece ทำมาจากพลาสติกรีไซเคิล 100%ค่ะ
อืม
แต่ว่าความสัมผัสที่นุ่ม ความที่อุ่น มันยังเหมือนเดิมเลยค่ะ ยังนุ่มเหมือนเดิมแถมยังดีสำหรับสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม อืม แสดงว่า
ไปต่างประเทศก็หอบหิ้วไปด้วย
เอาไปด้วย เอาไปด้วยจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ที่นั่นเลยค่ะ เพราะว่าจริง
เออ
ๆ อยู่ในบ้านก็หนาวนิด ๆ ก็เอามาใส่ก็รู้สึกอุ่นขึ้น ออกไปข้างนอกถ้า layer ดี ๆ ก็คือเอาอยู่เลย
เออแสดงว่าแม็ก
เรียกว่าเป็น
mix ได้ทุกแมตช์
Mix and Match เออ
เอ้ย mix ได้ทุกลุค
Mix ได้ทุกแมตช์ไม่ว่าจะไปที่ไหนจะอยู่ในรถหนาวจะออกไปทำงานเจอแบบสตูมักจะเปิดแอร์เย็นก็เอามาใส่ได้
เออเออ อืม
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คือมันอาจจะดูนุ่มแล้วอาจจะดูหนาหนัก แต่จริง ๆ เบามากๆ พกพาไปได้ทุกที่สะดวกเลย
เรียกว่าเป็น item ที่ต้องมี
เป็น must have เลยค่ะสำหรับหน้าหนาวนี้ อยากจะให้ทุกคนลองสัมผัสกันค่ะว่ามันอุ่นและนุ่มแค่ไหน
ใครจะไปต่างประเทศช่วงปีใหม่นี้ต้องมีใช่ไหม
ต้องมีค่ะ ใครจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนอกประเทศหรือว่าภายในประเทศไทยนี่เอง ก็ควรจะมีไว้ค่ะ เพราะว่า มันรู้สึกดีจริงๆค่ะ
ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วเนาะเต็มตัวแล้ว
เริ่มหนาวเริ่มหนาวค่ะ จริง ๆ แค่ออฟฟิศทุกคน
เออ
อืม
ก็หนาวมากแล้วแล้วก็ปกติเราจะพกแบบผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันกินพื้นที่ อันนี้มันเบาพกพาง่ายจริง ๆ
ฝากหน่อยแล้วกันค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ Uniqlo Fleece Jacket นะคะ เป็น fleece ที่ทำมาจาก Recycled Plastic นะคะ 100%เลย แล้วก็ที่สำคัญแค่สัมผัสก็รู้สึกได้ถึงความอุ่นความนุ่มแน่นอนค่ะ
ค่ะปีนี้จะมีทำบุญกฐินกับพี่ณเดชน์ด้วย
กระถิ่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทุกปีอยู่แล้วเป็นไงคะ
จริง ๆ ไม่ได้ทำมาหลายปีมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าโควิด
อืม
แต่ว่าปีนี้มีแน่นอนค่ะ
อืม
ประกาศไปแล้ว เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ฉะเชิงเทรา
เป็นการสร้างสะพาน
ไปสร้างสะพาน
ใช่ค่ะ เป็นการสร้างสะพานจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบ
อืมอืม
ชำรุด
มันชำรุดมาก ๆ แล้วก็พระท่านเดิน แล้วก็บางท่านก็จะหล่นบ้าง มันหักแล้วค่ะใช่ค่ะก็เลยต้องทำให้แบบการเดินทางของทั้งคนในชุมชน
อืมอืมอืม
แล้วก็พระท่านเดินเราจะได้สะดวกด้วย
ทำไมถึงเลือกที่นี่แบบไปเห็นเองหรือมีใครแนะนำ
คือจริง ๆ เป็นวัดแล้วก็พระอาจารย์ที่ทั้งย่ากับพี่แบร์นับถือมาก ๆ แล้วก็เหมือน
อืม
ไปที่วัดนี้บ่อย
อืมแสดงว่าเราได้ไปเห็นพื้นที่ตรงนั้นด้วยเลย
หนูอะยังไม่เห็นแต่พี่แบร์เห็น
เออ
เออพี่แบร์เล่ายังไงบ้างคะแบบ
เออ อืม
ก็
สภาพสะพาน
ตามรูปเลยค่ะก็คือ
อืมอืม แต่มันดูเดิน
จริงๆมัน
อันตรายมาก
ไม่ได้เลยนะถ้าในรูป
ก็แต่เขายังใช้กันอยู่เลยค่ะจนถึงวันนี้
เหรอ
ก็เลยอยากจะไปช่วยตรงนั้น
ใช่ค่ะ ก็ถึงเวลาแล้วจริง ๆ มันอันตรายแล้วก็น้ำค่อนข้างเชี่ยวด้วยค่ะ
อืม
น้ำที่อยู่ใต้สะพาน
อืม
ก็เลยอยากจะเป็นอีกหนึ่งแรงศรัทธา
ใช่
ต้องผัด
ไม่ได้ทำกฐินมานานแล้ว
เป็นไงบ้างคะแบบความตื่นเต้นของเราแบบบุญใหญ่ด้วย
ดีใจค่ะ เอาจริงๆ อยากทำตั้งนานแล้วที่นี่ค่ะที่วัดที่ฉะเชิงเทราแต่ว่าไม่มีโอกาสค่ะ ตอนนี้ก็มีโอกาสแล้วก็อยากจะเชิญชวนค่ะใครอยาก
อืม
อยากได้ปัจจัย
จะร่วมบุญ ไม่รู้
<laughs> เคยแบบถามคร่าวๆไหมคะว่าในการ
<laughs> แต่ได้ถาม
มีค่ะมีคร่าวๆค่ะ
แล้วก็มี
แล้วก็มีคนคอยเช็คเรื่อยๆค่ะ ว่าถ้าถึงแล้วจะปิดบัญชีค่ะ
อืม อ๋อจะเกิดขึ้นวันที่เท่าไรคะที่จะเป็น
6 พฤศจิกา
6 6พฤศจิ
6พฤศจิก
วันที่6พฤศจิกค่ะอือฮึ
เออเออ
อ่าร่วมยังร่วมบุญกันได้เนาะ
อ่ะฝาก
ค่ะก็ <chuckles>
ดูในไอจี
ใครที่อยากจะมาร่วมบุญกับย่าแล้วก็พี่แบร์นะคะ ฝากไปดูใน IG ของย่าหรือพี่แบร์ก็ได้ค่ะ เขียนไว้ค่ะว่าที่วัดไหนวันที่6พฤ
พฤศจิ
ศจิ
กา
นี้ค่ะ ก็ใครที่อยากร่วมบุญก็เชิญด้วยนะคะอนุโมทนาด้วยนะ
ค่ะ ล่าสุด
เมื่อวานเห็นมีโมเมนต์น่ารัก
เห็นไปทานข้าวกันกับแก๊งเพื่อนนะคะ
อ๋อ
เมื่อวานนะคะหรือว่าวันก่อน
2วันที่แล้วใช่ค่ะเป็นแบบปุ๊บปั๊บเพราะว่าจริงๆร้านอาหารจองยากมาก
ๆเออ อืม
แล้วก็บังคับเพื่อนไปกินด้วยเพราะจริงๆ มันเผ็ดมากแต่ว่าก็บังคับให้ไปอะค่ะ
มันเผ็ดมากหมายถึงว่ารสชาติ
รสชาติมันเผ็ดมาก
แล้วคือเราต้องอยาก
หนูว่ากินได้
อ่าฮะแต่
คิมอะกินไม่ได้
อืม
ก็นั่งร้องไห้อยู่อย่างนั้นน้ำตากี้ก็กินไม่ค่อยได้น้ำตาไหลกันทีละเม็ดแหมแต่อร่อย
เออ
เป็นร้านตามใจยาย่า
พี่แบร์ค่ะ
อืม
พี่แบร์กับพี่อิทิใช่
อืมอันนี้คือนัดกันเนื่องในโอกาสเลยหรือว่าปุบปับนัดกันเลย
ไม่มี คือร้านเนี้ยจองยากมากหนูพยายามจองมาเป็นปีแล้วอะยังไม่ได้เลยใช่ค่ะก็เพิ่งได้ก็เลย
อืมๆ
ทุกคนอยากลอง
เออ
เออ
แล้วคือพร้อมหน้าด้วยค่ะ
ใช่พร้อมหน้าขาดพี่ป๊อกคนเดียวค่ะอือฮึ
อืมมีได้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมไหมคะงานตรงงานแต่งของคิมเขาหรืออะไรไงไหม
โอ๊ยเดี๋ยวให้เขามาเล่าดีกว่า
เออแสดงว่าแอบมี
ให้เขาเล่าให้เขาเล่า
ในส่วนเพื่อนเจ้าสาวล่ะเตรียมไว้ยังไงบ้าง
เออ เออ
กับเพื่อนเพื่อนชาวแก๊ง
หนูว่ามีอะไรในหัวเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเรายังไม่ได้คุยกันค่ะว่าจะอะไรยังไง
เออ อืม
อ่า
ชุดเชิ้ตเพื่อเจ้าสาวตอนนี้เริ่มไปดูกันยังคะ
ต้องไปถามคิมค่ะ
คือคิมจัดให้หรือยังไง
<laughs>
อืม
ไม่หลุดเลย
อืม
เออ
คือคิมเตรียมให้หรือว่าแบบ
อ๋อหนูว่าคิมยังคิดไม่ถึงจุดนั้นแน่นอนค่ะ
อื ม
ไม่คือแบบว่าพอแบบเอาคิมยังคิดไม่ถึงเราจะมีแผนสำรองเสียบเข้าไปเลยว่าแบบเฮ้ยอย่างนี้นะคิมเลยไหมคะ
<laughs> ไม่ตามใจเพื่อนมากๆอะไรก็ได้ย่าจะเป็นแรงผลักให้ทุกอย่างที่ชีอยากได้เกิดขึ้นให้ได้
เออ เออ เออแต่ไม่ว่าไงก็แล้วแต่ย่าต้องได้ดอกไม้
ค่ะ
<laughs>
ย้ำเพื่อนอีกทีหนึ่งหรือยังคะ
<chuckles>
คือ
บอกเพื่อนยังว่าโยนมาทางฉัน
ย้ำทุกครั้งที่เราเจอ
เราเอาจริงๆอะเจอกันไม่เคยคุยเรื่องนี้ค่ะแต่
นะ
เออ
ว่า
เออๆๆ
ชีก็คงรู้แล้วล่ะ
แต่เขามีแซวเราไหมเพราะว่าเราพูดแบบให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เคยไม่ได้ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้แต่จริงๆทุกงานแต่งที่เราไปกันมาค่ะมันก็จะแบบระหว่างย่ากับคิมอยู่สองคนค่ะว่าใครจะได้
อืม อืม เออ
แล้วนั่นก็ได้ทุกครั้งเลย
<laughs>
ก็เราจะขิงกันในทุกๆงานแต่งที่เราไปอยู่แล้วค่ะ
อืมๆ
เพื่อนก็คงให้แหละ
คือบอกว่าไม่ต้องโยนเอามามอบให้เลย
แหละ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่
อ๋อ
เออให้เป็นพิธีหน่อยให้เป็นโยน
อยากรับ
ให้โยน
โยนโยนใกล้ๆโยนโยนใกล้
โยนมันทางนี้เดี๋ยวซ้อมก่อน
อ่า
ๆเออเออเอออาโอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
จบแล้วน่ารักเออ
จบแล้วเหรอน่ารัก
เบื่อหนูไหมเจอหนูเกือบทุกวันเลย
ไม่มีอะไรจะคุย
อาทิตย์หน้าก็มีงานที่
ใช่เก็บไว้บ้าง
อ่ะ
เก็บประเด็นไว้เก็บประเด็นไว้
สวย
เดี๋ยวอย่าห้ามทำหน้าร้อนเดี๋ยวห้ามทำหน้าร้อนต้องหนาว
สบายมาก
หิมะตกนะคะยาย่าหนาวมาก
อุ่นสุด
เดี๋ยวห้ามทำหน้าหนาวไว้
ยาย่าหนาวมาก
เดี๋ยวตรงนู้นเสร็จแล้วเดี๋ยวบอกนะ
ยาย่าค่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามสวยมาก
ไม่เดี๋ยวจะให้น้องมายืนตรงนี้จะได้ไม่มีไมค์บัง
17 17 17แล้วไปเกิน ไป iPhone 17
เดี๋ยวยาย่าขอตรงนี้แป๊บนึงค่ะจะ
จริง
ไม่จริง
ได้
<laughs>
อินเสิร์ตนะคะ
กล้องนี้หน่อยนะคะ